สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็อยู่กับต้าอีกแล้วนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป1วัน เราจะมาดูกันว่า1วันของการเคลียร์งานเท่ากับภูเขาเอเวอเรสต์ของพวกเราเนี่ยจะเสร็จภายในวันนี้หรือเปล่า คืองานเยอะมากทุกคนแล้วแบบคือเราต้องสอบกลางภาคด้วย แล้วก็เตรียมสอบโอเน็ตด้วยนะคะ ในเดือนนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็คือยุ่งมากเลยนะคะ ทุกคนกว่าจะได้แบบ ตัดคลิปทีถ่ายคลิปทีกว่าจะทำนู่นทำนี่ได้ก็ใช้เวลาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ จริงๆวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวทุกคนเรามากับเพื่อนของเรานะคะ2คนแต่ตอนนี้มาแล้ว1คนนะคะ อีกคนหนึ่งก็มาสายอีกเช่นเคยนะคะ นั่นแหละ เนาะ <laughs> แต่ว่าคือคนนี้คือเขามาเร็วไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงดูกัน โอเคทุกคนนี่ก็คืองานของพวกเรานะคะ ที่เราต้องทำซึ่งแบบเยอะมากทุกคนดูสิ นี่ ก็คือแบบต้องทำเยอะมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเคลียร์งานกันดีกว่า นี่ก็คือเพื่อนของเราให้ถ่ายไหม <laughs> โอเค ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนนึงมา ระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำงานไปพลางๆนะคะทุกคน ก็คือใน1วันของเราเต็มๆเนี่ยวันนี้ทำอะไรบ้าง จะมาดูกันว่างานทั้งหมดที่เราต้องเคลียร์เนี่ยจะเสร็จภายในวันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะก็ผ่านมาวันที่2แหละ ก็คือเมื่อวานไม่ได้ถ่ายต่อนะทุกคนพอดีว่าเมื่อวานคือแบบยุ่งมากงานเยอะมากนะคะ กว่าจะแยกย้ายกันกลับบ้านจริงๆก็6โมงกว่าๆนะ6:30แล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อคือเมื่อวานคือยุ่งมาก วันนี้ก็จะเป็นวันที่2ที่เราจะเคลียร์งานนะคะ ทุกคนก่อนที่พรุ่งนี้ คือพรุ่งนี้เรามีการสอบกลางภาคนะ คือคลิปนี้ถ้าลงไปอ่ะก็อาจจะสอบกลางภาคเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าคือเวลาตัดคลิปเราน้อยมาก คืองานกองตรงหน้าเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูงานที่เราทำนะคะ ทุกคนในวันนี้ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะทุกคนงานของวันนี้ที่เราจะทำ เป็นงานศิลปะนะคะ ทุกคนสมุดเล่มเล็ก โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาทำงานกันดีกว่าทุกคน จริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแหละ ก็1วันเลยทุกคนต่อจากเมื่อวานเลย ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง ดูกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ยังทำงานยังไม่เสร็จตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาทำนะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวมาทำใหม่นะบ๊ายบาย โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็จะไปทำงานต่อนะทุกคนซึ่งอยากจะบอกว่าเราอ่ะทำตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะทุกคนตอนนี้อ่ะเป็นเวลา6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วทุกคนแล้วแบบยังไม่เสร็จเลยทุกคนคือมันเยอะมากงานแบบเยอะมากๆเลยงั้นเดี๋ยวไปทำงานกันดีกว่าค่ะทุกคนคือบอกไม่ได้เลยนะว่างานจะเสร็จเมื่อไหร่เรามาดูกันดีกว่าว่างานทั้งหมดเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เราเหลือแค่2วิชาก็คือทัศนศิลป์แล้วก็ออกแบบนะคะทุกคนว่าจะเสร็จกี่โมงนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คืองานที่เรายังทำไม่เสร็จนะแล้วก็ยังมีในสมุดนะคะทุกคนงานชิ้นนี้ก็จะเป็นศิลปะนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมีออกแบบอีกนะคะทุกคน นี่ก็คืองานที่ตั้งกองคือไม่ต้องตกใจเลยคนคือแบบโต๊ะรกมากไม่ได้จัดเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ ดีใจมากทุกคนแล้วก็ง่วงมากๆในตอนนี้นะคะตอนนี้ก็ยังไม่อาบน้ำเลยตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคนปกติเรานอน 3 ทุ่มครึ่งทุกคนแต่ตอนนี้คือแบบงานกว่าจะเสร็จนู่นนี่นั่นนะคะคืออยากจะสารภาพว่าตอนนี้คือง่วงมากและที่สำคัญคือยังไม่ได้อ่านหนังสือสอบเลย นะคะทุกคนก็นั่นแหละก็วันหนึ่งไม่รู้ว่าวันหนึ่งหรือ2วันนะที่ทำงานเป็นแบบว่าเหมือนเป็นวันเคลียร์งานมากกว่าเนาะก่อนสอบกลางภาคก็ประมาณนี้แหละทุกคนซึ่งงานก็เยอะนะคะทุกคนคลิปอะทุกคนอาจจะไม่ได้ตัดลงแบบเยอะๆหรือบ่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่างานเยอะมากช่วงนี้ก็คือวุ่นวายมากแบบจะสอบกลางภาคพรุ่งนี้แล้วทุกคนแล้วก็ประมาณเดือนทั้งเดือนเนี่ยก็คือเตรียมตัวสอบโอเน็ตด้วยอะไรด้วยนะคะทุกคนก็อาจจะวุ่นวายแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูแบบบ่อยๆแล้วนะทุกคนโอเคค่ะก็ขอไปนอนก่อนนะคะทุกคนถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่อง กีต้าร์ออแกนแฟมิลี่ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วง่วงไม่ไหวแล้วบ๊ายบายเจอกันค่ะคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย